หมดเวลา
ใช้ได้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  เท่าไหร่นะ
800
อันนี้800
ของแท้นะของแท้
แล้วเกมอ่ะ
ถ้าเกิดทั้งกล่องเลย3,600
โอ้ตุ้ย
3,200มั้งประมาณนั้นนะ
ทั้งเกมมานะ
ทั้งเกมแต่นี้ไม่มีเกมนะ
เอาเล่นสิครับเล่นสิครับ
เล่นอะไรล่ะมันหมดแล้ว
นั่นนะไปอีกอันหนึ่งแต่มันต้องวิ่งไงอีกอันนึง
ไหนวิ่งกันไหน
เนี่ยอีกอันหนึ่งมันต้องวิ่งไง
ไปยังไงล่ะ
ไม่กดอ้าวพี่เอาอันเดิมแล้ว
เอาโธ่ออกไงอะ ไหนอะ
วิ่งเดี๋ยวมันต้องใส่นี่ไม่เอากดนี่ก็เดี๋ยวกดทาง แบ็ค กดเข้าไป
กดเลย
บีบแล้วก็บิด อันนั้นไม่รู้ทำอะไร
เอา
ทำอะไรวะ เอาบีบ ทำอะไรไม่รู้ โนไปก่อนโนไปก่อน
ไม่ใช่อะต้องเป็นเนี่ย
มันต้องวิ่ง
อันไหนวิ่งอันไหนวิ่ง
นั่นแหละอันนั่นแหละน่าจะมี
ข้างไหนเรา
มันให้ขา
เดี๋ยว ต้องขาไหนอะ
ไม่รู้มันต้องให้ขานี้ไม่รู้
เอาเหรอขาใต้เหรอ มันเดินอยู่ปัน
แน่นเกินไหมไม่รู้
ไม่แน่น
วิ่งเลย วิ่งจนขาแดงอ่ะเออนั่นแหละ
โอ้
นี่ดึง
ดึงอะไรวะ
ถ้าดึงอะคือดูดนะดูดนั่นแหละข้าง
ไหนไม่ดูดเลย
ๆมันต้องมีของนะ
โอ้ดูดอะไรวะ
เอาหน้าเหรียญนั่นเห็นนะดูด อย่ายิงเลยดูด
เอาดูดยังไงเรา ดูดยังไงเอาดูดอย่างงี้ดึงเหรอ
ดึงคือดูดแต่ถ้าเป็นลังอ่ะต้องยิงยิงคือบีบ เอาเจอตู้แล้ว
เอาโถนึกว่ากูจะยิง อะไรวะ
เลือกท่าเลือกท่า
เลือกท่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่เฉย
อ๋อ
เอาบิดบิดบิดเหมือนรูปอะ
ยากเหรอวะเห็นยากเลย
ความรู้สึกเป็นไง
ไม่เหนื่อยนะ ยังไม่เหนื่อยนะ แต่มันสนุกเดียวเพลิน
เอาบีบบีบท้องบีบท้องบีบจนขึ้นว่าโฮอ่ะ เห็นไหมพี่
ของปลอ อะไรอีกเนี่ย
บิดบิดหมุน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 มาหมุนเลือกท่าเลือกท่า
เลือกท่าเป็นท่าไหนอะ
หน้ามันจะมีแฮชแท็กใช่ไหม
เอาท่านี่แหละ
25
เออเอา
ปล่อย บีบ
โถ่
ปล่อย นั่นแหละ ไม่ต้องบีบจริงจังมากก็ได้เลยเดี๋ยวหักเลย
เออว่ะเออว่ะ
ใส่อารมณ์มาก
แขนต้องยืดเลย
อ๋อแขนตรงๆเออใช่เออ
เอาเร็วนี่เร็วเร็ว ครับพี่ก่อน
นี่อะไร
เล่นเกม ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย อ่อนที่หมายเลย โอ้โห
แล้วแต่เรื่องเลย
เปลี่ยนเถอะท่านี้
ถ้าเกิดแบ็คก็ผ่านพี่ อ่า
เออเอา
ถ้าตะกี้นะ
นี่ โบโบ
ถ้านั่งอ่ะตรงถนัด
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึงไม่ต้องบีบก่อนบีบแล้วอย่าดึงก่อนอย่าดึงอย่าดึงบิดบิดบิดตามมาเลยพี่ครับ
อ๋อโอเคโอเคมา
โอ้หนักขึ้นอีกมาเป็นข้อศอก
โอ้โหตัวนึงแม่งนานนะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ย
ครับตายแล้วเที่ยวไปครับ ได้เหงื่อแล้ว
ตัวหนึ่งกว่าจะได้
บีบ พี่ป้อมหวานหรือว่า
เย้โคตรเหนื่อย
รู้แล้วแหละดูเหงื่อก็รู้แล้ว
ตรง acting ปะเนี่ย
acting อะไรมาเล่นเองมา
เหนื่อยจริงเหรอ
มาเล่นเองมา
โอ้ดูเหงื่อมันออกแล้ว
บีบท้องบีบท้องบีบท้อง
บีบท้อง
ผมไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่กินแล้วพี่กินอีกเหรอ
ออกกำลังก่อนออกกำลังก่อน
อะไรวะ
มันไม่มัน
Little ชายเหนื่อย ไม่เอาไม่เอา
บีบบีบบีบ
ขาไม่เอา นี่อะไรวะสีแดงใช่ไหม
สีแดงก็ตัวด้านซ้ายมันจะเจ็บเยอะครับ
ตัวนู้นใช่ไหม
ไป โลตัวชาปีอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
โอเค
สมจริงเลยนะปล่อยมือแบบสมจริงเลยจ้ะสวยจริง
Mockingjay Hunger Game เอาเหี้ยซูน
เปลี่ยนข้าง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 
เอาเปลี่ยนข้างอีก อุ้ย ตัวเดียว เร็วไปเร็ว
ฟอร์มดูให้ลูกเราเลย